เข้าเลิกปานนั้นบ่เลยนะ โอ้เรียบร้อย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบพ่อกับผมบ่าวหมิงในเพจ อ่าอิสานมักม่วนครับผมมื้อนี้มาหาอยู่หากินกันอีกแล้วครับผมอ่ามาหาปลาอ่าย่างปลากินน้ำกันแซ่บๆครับผมมื้อนี้ มีสาวไต้หวันมาพร้อมครับผม เจเจเพิ่นมาเลี้ยง
เออก็น่ะไว้เนี่ยเขามีไปอัดแข่งน่ะ
<laughs> ซาซิมิพี่น้องซาซิมิเนื้อ อันนี้หอยนางรมครับ นี่ลูกพี่สันไส้เพิ่นสิโซการกิน ซาซิมิเนื้อให้เบิ่ง <laughs> นั่นสร้างจอมครับ สร้างจอมคนดัง
ตังเลยเจ็บครับเจ็บ
ดังไฟ
真的生吃啊！哎呦，要吃了。
<laughs> ทีนี้เจเจเขาครับมาเลี้ยงมื้อนี้หันเบิดไปสองสามพันแล้ว
อันนั้นน่ะ
<laughs> สองสามพันเลย
不能啊！
แต่นี่โอ้กุ้งตัวใหญ่เพิ่นว่า
哎，那个不能吃。
กุ้ง
滚！
คุณเอาคุณเอา
กุ้งกุ้งกุ้ง <laughs> เอากุนกับกุน
不要滚，快点！
<laughs>
你们一直吃这个，我都没得吃，快点！
ผมไปโรงเรียนว่ะ
เขียนอยู่นี่นะมึงยังพอดีนะ
哦，我不敢吃了，哎呦，都生的，哦，要笑哦！
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเชฟจอมเขาจะกินให้เบิ่ง
ผมไม่ได้กินว่ะ
พวนน่ะเป็นโตเลยแหม
快点快点，我的猪肉哎呀！
ซาซิมิกุ้งอ่ะ <laughs> พ่อเลี้ยงใจแห่เฮามื้อนี้ก็เป็นคนดังคือกันดังไฟ
你是蜜的猪肉，快点！
<laughs>
哦哦哦哦，有了有了。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังหน่อยเฮาไปเอาปลากันครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เชฟจอมเพิ่นกินกุ้งอิ่มก่อน
ไปรอบไปรอบปลาโลด
ไปล่อปลา
妈妈很喜欢吃鱼，吃。
เดี๋ยว เดี๋ยวพานจอมเฮามื้อนี้มื้อนี้สิไปว่านแหครับผมเอาปลามาย่างสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าครับไปกับผู้สาวครับไป
那个就有了，那个。
เออนั่นแหละไปไปพาพาวิรพงษ์ไป
不要。
ไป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 ลูกเขยอีกอะเบิ่งลูกเขยเนี่ยนั่งแดกกุ้งอย่างเดียวเลย <laughs> มากินบ่สู้พ่อเฒ่าเลยว่ะ
ต้องหาปลาลูกกัน
แน่ผู้น่ะเบิ่งเต็มแหอาญาอยู่
ผมมาในกุ้งเนาะ
<laughs> เก่งเก่งเก่งพี่จะแห่ผู้น่ะเบิ่งปลาเนี่ยเป้ย ตัวใหญ่เลยว่ะ จับ นานแล้วลูกพี่แม่ เฮ็ดปานเชฟว่ะ
เดี๋ยวมันหล่นนะ
ไม่หล่นนะ เอาไว้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตกอุ๊บไปจากไหนเกลือขี้ดินมอกลอกเลย
ว่าแล้ว <laughs> ว่า
โอ้
ผมสุดไหมพี่มันออกหมดเลยไหม
บ่บ่สุดน้องบ่สุด
ว่านี่แม่ช่วงนี้แม่ออกเป็นสองชิ้นไหม
เลยบ่ ว่านี่แม่เอามาพี่ทางนี้มาของเฮาเดี๋ยวจับตัวนั้น
สวย
จับแน่นๆน้องเออ
ซี่โครงหมูย่าง ใกล้น้ำเที่ยวครับสาวไต้หวัน
อย่าไปดีเนาะตายเขา จะขับเนี่ยเออนั่นแหละ
ได้ได้แม่ครัวมาเฮ็ดอัน อิหยังก็เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดเฮ็ดแนวกินให้กินเนาะมื้อนี้เนาะมา <coughs> ปิ้งมาย่างสาวไต้หวันเนาะ ซอยพริกก็เป็นพร้อม จอมมากบ่จอม <laughs>
เขาหน้าไต้หวันเขาหน้า
หัวหน้าหัวหน้า
มักแน่ของมึงนะ
โอ้ เจ้เจ้อิหยังก็เราปะเนียงเนาะเจ้เจ้
老板娘没来，
โอ้ <laughs> เราปะเนียงไม่
บอกกันรับ
来了，
เอาอะไรอ่ะ
老板娘来了，我们都不要烤了，我们要回家了。
เออ <laughs> พี่จะแห่คุยดู <laughs> รู้เรื่องบ่
老板娘来，我们全部都要滚了，
เออ
谁要在这边烤？
พูดภาษาอยู่บ้านน่ะ
อืม
พูดกับแม่เมื่อเช้าเนี่ย
ภา ภาภาษาบ้านเดียวกันครับพี่จะแห่นะคุยดู
แล้วพี่
对对，又在那边呱呱叫，呱呱叫，
<laughs> บ่คุยเลยวะ
ลองลองดิ
ลองคุยดู
呱呱叫，谁受得了？
คุยภาษาบ้านพี่จะแห่ดู
走了，走人，走人，走了。
อืม ยังเจริญเจริญ
老板娘来的时候就走人了，
เกิดมารถ
อ๋อ
เพื่ออะไรอ่ะ
บุบจะตั้มมังหาพันขึ้นหนาว
อ๋อ
太恐怖了。
มารถว่า เราเป็นขนาดอันเจเจนี่เบิดบ่ขาดแต่สี่พันแล้วมื้อนี้อันคันเราปะเนียงมานี่บ่ขาดแต่ห้าพันแล้ววะ
เอาดิ นี่เอาจานมา จานมาเลยนี่ มันไหม้แล้วนี่
สุกแล้วนี่โอ้โหเดี๋ยวถ้าผมถึก
เอาพี่ จานมาเลย
ถึกลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งผมสิ จ้างอันไปเรียนเชฟใหม่อยู่ดอกแต่ละคนนี่ <laughs> แน่นอนขนาดดำขี้ลีเลยเนาะ
ไม่มันลูกดิหมูเนาะ
<laughs>
ตั้มพ่อ
บอกคำ
จ้างจ้างไปเรียนทำอาหารลูกพี่
ซ้อมมันใช่เนี่ย
อืมจักมันบ่เห็นเหรอ
ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่
เอาพี่
อืม
ลองดู
เอากินพี่จะให้กิน อืม ปะจ้ะ
เนี่ย
อืม แซ่บบ่
แค่
แน่นอนอีหลีว่ะ
อืม
เอาตัวพุ่นนะเอาโจ้มันสีบ้านแล้วมีดตัวนะ
ตับบ่ได้
มันซับดูกบ่ได้แม่เฮาเอาแต่เนื้อออกไหมบักจอมมันปาดเอาแต่เนื้อเด้ ติดดูกบักจอมมันก็แห่นเอาไหม
เข้าไปเห็นไหมครับ
เพราะว่าพี่ไม่ต้องหั่นสั่น เดี๋ยวเขามีหลักเห็นปะ
กินอิ่มแล้วครับแปนเติร์ดเลยเนาะยาย ปลากระซุกแล้วครับผม
เอาแล้วเอาแล้ว
对，
กินโบเบิร์ดน่ะปลากันเลย
ไม่กินเอาเตะกินเอาเตะ
ก็มาจาก
นั่งคุยกันครับผมบัดนี้
空空哪里？
เฮ็ดงามหนังสติ๊กครับสิไปยิงกันลอกบัดนี้หัน
ไก่ตอกน้องไก่ตอก
ไก่ตอกบ่
สามตัว
สามตัวบุ่ะโอ้ตายลาบไก่ตอกกับสกูบัดนี้ เอาสอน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 กัน
สอนกันเลยนะสอนกันเลย
ผู้บ่าวกับผู้สาวเพิ่นลงเล่นน้ำน้ำกันครับ อ่า ตายแล้วเนาะ เมียเครียดแล้วลูกพี่ โอ้เพิ่นสอน สอนกันว่านแหน่ะ โอ้พี่จะแห่เบิ่งแน่ประเทศหัน
บ่แตกเดี๋ยวบ่แตก
แหนบ่ธรรมดาเด้
เอากวมสอง สองเรียบร้อย <laughs> ไปน้ำโทรศัพท์เลยเร็ว โอ้ยโทรศัพท์อ่ะโอ้ตายตาย
บอกแล้วบอกให้ถอดก่อน <laughs> อย่าสูบ
ถอดก่อนบอกว่าถอด
<laughs> ตาย ใส่เขียวพี่จะแห่จังไดน่ะ
โอ้ยดีว่ะ แม่เอ้ย
<laughs>
โอ้เปียกเลยว่ะ
ว่าแล้วว่าสิลงไปเล่นยอกกันว่ะ
มันสาระเลย
<laughs>
อ่า
อ่าอุกุยามา เออ
ปลดออกเลยน้องปลดออก
ใส่ใส่ตัวใหญ่ปะ โอ้ใหญ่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  อุกุยอ่ะอุกุยอ่ะเต่า อ่ะปล่อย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 
你怎么知道鱼在那边？
โอ้
มันโตได้อะ
哇
เมืองดินดันดินดำน้ำซุ่มเมือง
哇，
ปลาซิวบอนปานแค่ละแกล้งหางเขาอ่ะ
好多只，一二三四五五只哎！
五四啊，
จักตัว
五四
อูซื่อ
对对对对对，这个可以，这个这个可以，这个可以，这个可以，这个就放掉，这两只放掉，
ห้าตัว โอ้ โอ้ห้าตัวห้าตัว
เออตัวนั้นตัวตัวท้ายปล่อยเลย
放下去，这两只放下去。
โอ้ตัวตัวละเป็นโลเป็นโลเลยอ่ะ
没有啦，这两只放下去。
อ่า
เบียร์
对对对对，这个跟这个，
เออตัวท้ายปล่อยเลย
对，以后我们来才有
ฟังฟังสื่อ
อ่าตัวนั้นปล่อยปล่อย
这个那个大只的。
ตาเสือ
โอเคโอเค
โอ้
อ่าปล่อยพี่แฮปไป
米大胖，快点！
ฟิว ป่วมอ่ะไป
这个可以，这个
โอเคโอเค
OK 哦，
โอเค
哦，
เอานี่นี่ นี่
ไอ้เราเป็นเลี้ยงหาเลยเราเลี้ยงอะไรเอาอะไร
我不要了，<laughs> 我有，我有了，我有了，我要这一只，我要这一只。
ห่วย แข็งแข็ง
โอ้หลายคักว่ะ
ตีเนี่ยป่าเมียเนี่ย
มันสิบ่เป็นตัวละเป็นโลบ่นี่ฮึ ฮอดบ่
หอดได้ตัวหนึ่ง
ตัวนั้นตัวใหญ่อะเนาะ
哦，那么大只！
อ๋อ มาตา
อืม
ตัว
ใหญ่คักว่ะ
เอากี่ตัวไม่ใช่ว่ากี่ตัว
对对对，我以为没有鱼呢。
มันมีแต่ตัวใหญ่ๆขึ้นหันจังวะ
มีมั้ง อืมคนนี้เนี่ย มีอยู่ป่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ
เมื่อไหร่ก็ชั้นนี้ชั้นนี้ไม่